พ่อก่อนรอพ่อก่อน นี่ นี่ เอา เอาเอาวันนี้พาลิง วันนี้พาลิงมาบิ๊กซีนี่ ลิงสองตัวเนี่ย อือ จับอย่าจับอย่าจับมันจะหล่นแตก อย่าจับนะ ห้ามจับนะ ห้ามจับนะ หล่นแตกนะ ลินอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บิ๊กซี
อยู่บิ๊กซี ไอรินไออุ่นอยู่ไหน นี่ของเล่นแมวนั่นลูก ไออุ่นมาทางนี้แล้ว
ว้าวหนูวิ่งแล้ว
ไออุ่นไปไหนอ่ะ ไออุ่นไปไหน ไออุ่นไปซ้าย
แม่นี่
อะไรอ่ะ <laughs> อันไหน
อันนี้
อ้าวคืออะไรคะ
คือเชือก
คือเชือก ไออุ่น อะไรอ่ะ ไม้ไม้ ไม้ปัดฝุ่น
ไม้ขี้ฝุ่น
ไม้ปัดฝุ่น
ไม้ขี้
ไม้ปัดฝุ่น วิ่งตามไออุ่นก่อน ไออุ่นอยู่ไหน
พ่อหนูตามหนู
ไออุ่น
หนูมาทางนี้แม่
จ๊ะเอ๋ นี่เน่จะไปไหน อย่าทำของเขาแตกนะ
นี่จ้าไปไหม
เห็นไหมมองชัดไหม เออ
จียุมไหม
อะ
จียุม
มีไหมล่ะ ดูดิ ว้าว ตุ๊กตาเยอะมากเลย
ฉลามกัดมือหนูอ่ะแม่
โอ้อลินชอบอันไหน เยอะมากเลยอะ หลายขนาดอุ้ยอันนี้อะไร
แม่ หนูชอบนางเงือกมากกว่า
อันนี้เขียวๆนี่อะไรอะลินรู้จักไหม ลินรู้จักไหม
โง่
อะโวคาโดเมื่อไออุ่นกำลัง
หนูอยากหนูอ่ะชอบที่สุดคือนางเงือก
ฮะ เหรอ <laughs> ไออุ่นเป็นไรลูก ไออุ่น อุ้ยอุ่นหล่นแล้ว ไอลินเก็บให้น้องหน่อย
เอา อยู่ตรงไหนอ่ะ
อ่าอ่า
อยู่ตรงไหน
อะไรอ่ะ
ตรงนี้เหรอ
นุ่มไหม นุ่มไหม
นุ่มอ่ะ ให้จ๋าไหม
นุ่มไหม เออ ไออุ่นงงเลย
หนูอยากอุ้มมัน
เฮ้ย
ตอนอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ ตอนวันเกิดไง
หัว
เออ
ฟ้ามีหมวกด้วย
มีหมวกด้วย อย่าจับนะมันหลุดนะ ไอรินอย่าพาน้องจับ นี่นี่มาดูทางนี้นะเร็วเร็วเร็ว
ฟ้าสีฟ้าก็มีแม่
อืมอืมอืม ดูอะไรก็ไม่รู้เลยเนี่ยแม่เดินตาม
สอสีป่ะเหรอ
ฮะ
สอสีกับกระเป๋าใส่ดินสอ
ไอรินดูไหมนุ่น กระเป๋าใส่ดินสอนุ่นไปดูไป ไออุ่นจับทุกอย่างเลย ไออุ่นเอาไปทำไม
แม่
อะไร ไปได้เลื่อนขึ้นไปได้เลื่อน โอ้โห ไอรินขึ้นเป็นไหมเนี่ยไอรินเนี่ย ไอไออุ่น ว้าว จะเอ๋
ข้าวอะไร
ไอรินกินข้าวไหม
ข้าวมันไก่ไหม
สองร้อยค่ะ สั่งข้าวกันค่ะทุกคน ดีนะ อันนี้อะไรขาหมู เอาข้าวมันไก่แล้วกันค่ะ ข้าวมันไก่
ต้องเราต้องเรา
นี่ อ๋อ นี่นี่เดี๋ยวแม่ป้อนเดี๋ยวแม่ป้อน โอ้โอ้โอ้หิวหิวหิวเอาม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 า อ้ำนี่แน่ วันนี้ลินกับไออุ่นมากินข้าวที่บิ๊กซีใช่ไหมคะ
หนูจับฉลากได้กับ เค เอฟ ซี
เออ ได้คูปองส่วนลดเฉยๆเราต้องไปซื้อก่อน เออไออุ่นกินไออุ่นกิน กินข้าวมันไก่อีกแล้วใช่ไหมลิน เอามามามา อืม ข้าวมันไก่โอ้ยไออุ่นไอ อ้ามอืมเอาน้ำไหมกินน้ำไหมหมดแล้วเหรอ
แล้วพ่อได้อะไรเนี่ย
ไม่รู้พ่อไปเข้าห้องน้ำ เหนื่อยมากเลย วันนี้พาลิงมาบิ๊กซีเนาะพาลิงมาเล่นบิ๊กซี
ตัวอี ปากแดงมาก
พาลิง พาลิง พาลิงมาเล่นบิ๊กซีเนาะ ลิงดื้อเลยเนาะ วิ่งไล่จับลิงอยู่ดูดิ ไออุ่นไออุ่น
เดี๋ยวเอามาโชว์พี่น้องก่อน
อ่ะ ลินได้อะไรแล้ว โอ
ได้กล่อ้งดินสอนางเงือก
ได้กระเป๋าดินสอมา เพราะว่าของไอรินอ่ะ มันขาดแล้วมันหักแล้ว เหลือแต่ขวดน้ำเนาะ ขวดน้ำไอรินอ่ะมันหาย ยังไม่ได้ซื้อ เดี๋ยวดูก่อนอ้อย อ่า
พี่น้องขวดนะมันเป็นโรคของมันหาย
เออไม่เป็นไร
หายที่โรงเรียนอ่ะ
หายที่โรงเรียนเออ หาย
หายที่ฉะโรงเรียนอ่ะ
เออ หายที่สระไปนะ
แต่ไม่ใช่ฉะโรงเรียน
โอ้
สีฟ้า
โอ้ ไหนไหนไออุ่นทำอะ อ๋อ เจ้ยเออ ไออุ่นจับ ฮะ อ๋อ เออน้องขำเลย
วัวผี
<laughs> น้องหยอกคุณเลย เออ ไปไอรินพ่อไปนู่นแล้ว ตามพ่อไปแล้วเออ ไปไป อยู่ไสไออุ่นเอา ไปพูดแล้วไปพูดแล้ว ไออุ่นไอรินเอออู้ ไอรินไอรินอย่าจับน้อง เดี๋ยวน้องล้มน้องไปพูดแล้ว น้องบอยู่ซื่อๆเลยได้น่ะ
โอ้ยทำแยกเดียว
ไอรินไออุ่น ทำอะไรอ่ะ
อลินทำอะไรอ่ะ
<laughs> อ้าว อ้าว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 เป็นลิงแล้ว ลิงลิงลิง
มา
เฮ้อไออุ่นบอกเฮ้อ สินค้าเยอะเลยค่ะทุกคนมีสินค้าลดราคาเยอะแยะมากมายเลยจ้า นี่เป็นปลาแซลมอนเนาะนี่สองลิงขึ้นรถเข็นแล้ว <laughs> คือแบบโอ้โห ตื่นเต้นตื่น นานๆมาเทื่อนึงเนาะทุกคนคือแบบ <laughs> พากันวิ่งเล่นรอบเลยจ้า นี่ แป๊บเดียวก็จะปีน <laughs> ได้เห็ดมาค่ะทุกคนนี่ เห็ดก็ลดราคานะคะ น้องไออุ่นซิมองุ่นจ้าวันนี้ น้องไอรินบอกอยากกินองุ่น ไออุ่นก็ซิมไปเลย เขาจะมีถาดเล็กๆให้ไว้ชิมเนาะ ก็เลยหยิบให้น้องไอไออุ่นซิม เออ องุ่นก็โลนึง จะเจ็ดสิบเก้าบาท แล้วก็ร้อยยี่สิบบาทนะทุกคน อันที่ไร้เม็ดเนี่ยร้อยยี่สิบเก้าบาท แต่ตัวเนี้ยลูกใหญ่ๆเนี่ยมันมีเม็ดเนาะ ก็เลยโลเจ็ดสิบเก้า กินไอติมคนละอันเลย
สแกน
ค่ะ
เออ มันคุณในทีมหนูหมดแล้ว
ขอโทษจ้ะ โอ้ยเครื่องเครื่องซักผ้าลดราคานี่ไอรินแม่อยากได้แม่อยากได้ อู้อย่าดึงออกนะ อย่าดึงออกของพี่เขานะ เออโอ้ยนี่หนึ่งหมื่นเลย เครื่องใหญ่มากฮะตู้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 